เอาละครับ วันนี้เราจะมารีวิวสีของเจ้าเมาส์ Razer Deathadder Chromma กันนะครับ มันจะเปลี่ยนสีเองนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการตั้งมาโครกันเลยดีกว่าครับ คนธรรมดาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะยังไม่มีตั้งอะไรเลยนะฮะ ขอตัดคลิปก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ คนปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะยังใส่อะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ในปุ่มนี้นะครับ เรามาที่นี่เลยครับ มาโครนะครับ กดบวกครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ นี่ผมแนะนำนะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ แล้วก็กด record ครับ คลิกซ้าย สาม หนึ่ง เป็นมาโครลูกซองนะครับ กด stop ครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมแนะนำเป็น ยี่สิบ นะครับ มาตรงตัวเมาส์นะครับ แล้วเราก็กดนี่นะครับ เข้าไปตรงเมาส์ กดเลือก แล้วก็กดเป็นเมาส์ฟังก์ชันนะครับ เป็นคลิกซ้ายแทนนะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดใช้ได้นะครับ คลิกไปที่ตัวนี้ครับ นี่ครับ มาโครครับ นี่ก็คือไฟล์ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็กดเซฟครับ เรามาดูการยิงในเกมกันดีกว่านะครับ เมาส์ปกติจะยิงอย่างนี้นะครับ เอิ่ม เติมกระสุนแป๊บนึงครับ แต่ถ้ามาโครก็จะเป็น ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ กระสุนหมดพอดีเลย